ตอนนี้ก็ได้ไปหนึ่งคลองนะครับผม ตอนนี้ก็ได้ไปหนึ่งคลองแล้ว โค้งตัวนี้ตัวนี้จะดึงไปตรงนู้น ตรงนี้เราจะเลี้ยงปลานะครับ เราจะเลี้ยงปลาพวกปลาหมอปลาดุก ปลาช่อน ปลานิลแล้วก็อีกหลายๆปลา แล้วเดี๋ยวตรงนี้เราจะทำรั้วตะข่าย ทำรั้วตะข่ายแล้วเราจะ อ่าเอาอึ่งเนาะ เอาอึ่ง เอาอึ่งเผาอึ่งเผาอึ่งธรรมชาติเป็นกบ พวกกบพวกอึ่งเผาอึ่งธรรมชาติมา มาเลี้ยงมาปล่อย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 เลย ให้มันเป็นแบบธรรมชาติที่สุดกำลังขุดไปอีกต่อไปครับผม มันจะวัดอยู่วัดแทกแล้วมันมันได้อยู่ประมาณอ่าอยู่ประมาณสี่แถวได้อยู่ประมาณสี่แถวได้อยู่ประมาณสี่แถวครับผม ตรงเนี้ยขี่ออกไปตรงนั้นจะได้อ่าจัดการซ่อมคืนเพราะว่ารั้วเพื่อนบ้านพังนี่เราก็จะขุดไปครับผมไม่น่าไม่แน่ใจว่าจะเสร็จตอนไหนน่าจะวันวันพรุ่งนี้ น่าจะวันพรุ่งนี้ถึงจะเสร็จ รอดูด้วยกันนะครับผมว่ามันออกมาแล้วมันจะสวยงามขนาดไหน แล้วมันจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเพื่อนๆพี่ๆน้องๆพ่อๆแม่ๆป้าๆน้าอาลองมามาดูมาดูร่วมกันว่ามันจะเป็นยังไง ติดตามด้วยกันครับผม ติดตามกันคนละขั้นตอนขั้นตอนว่ามันจะเป็นยังไง แต่ว่าการขุดนี่สวยครับผมสวยงาม โอเคครับผม อี พี สามก็จบไปเพียงเท่านี้เดี๋ยวเรามาดู อี พี หน้าจะเป็นอย่างไร ค่อยมาดูกันอีกทีฝากติดตามด้วยนะครับผมอยู่จังหวัดไหนรับชมอยู่จังหวัดไหนก็ทักทายกันมาด้วยนะครับผมครับสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้สวัสดีครับ